สัปดาห์ที่ผ่านมาสอนน้องม .สี่ นะครับ แล้วปรากฏว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเข้าใจหนึ่งประเด็นผิด วันนี้มาเล่าให้ฟัง ก็คือเขาบอกว่าโจทย์วันนั้นอะจริงๆมันเป็นพหุนามกำลังสามแต่ว่าวันนี้พี่ป๊อปมาพูดเป็นกำลังสองจะได้เข้าใจง่ายๆครับ คือมันมีโจทย์ประมาณว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามจึ๊ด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 มาข้อหนึ่งกับอีกข้อหนึ่งคือจงหาคำตอบของสมการจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดครับ วันนั้นอะพี่ป๊อปจับเวลาในห้อง พอจับปุ๊บ เขาอะ ทำผิด คือคือทำถูก แต่สุดท้ายมาผิด concept ตรงอย่างเงี้ย ตรงคำว่าแยกตัวประกอบกับหาคำตอบ แยกตัวประกอบคือแบบล่าง แยกก็คือแยกแล้วจบเลย อย่างเช่น อะไรคูณกันได้หกรวมกันได้ห้าก็สามกับสองก็ x ลบสาม x ลบสองแค่นี้เลยแล้วจบ แต่ถ้าเป็นแบบบน หนูแยกเหมือนกันผลลัพธ์เดียวกัน x ลบสาม x ลบสองเท่ากับศูนย์ แต่อย่าลืมนะน้องว่ามันคือการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องตอบด้วยว่า x ได้สามหรือสอง ครับ คือต้องตอบให้เสร็จว่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าด้านล่างคือแค่แยกแล้วจบ เพราะฉะนั้นน้องๆม .สี่ หนูต้องอย่าสับสนว่าหาคำตอบคือหาคำตอบ แยกตัวประกอบคือแยกตัวประกอบไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน อย่าสับสน อย่าเอามาผสมกัน คือมันเรื่องเดียวกัน แต่อันนึงมันคือแค่แยก อีกอันนึงคือหา เพราะฉะนั้นก็อย่าสับสน สุดท้ายถ้าหนูทำถูกมาแล้วไปตอบผิด อยู่ๆเขาให้แยกแล้วหนูไปหาคำตอบ หรือถ้าเขาหาคำตอบแต่หนูแค่แยก สุดท้ายหนูก็เสียคะแนนอยู่ดี เข้าใจปะดังนั้นตรงนี้ต้องเคลียร์นะครับ